สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อาณาจักรหมื่นล้าน กว้างใหญ่สุดอลังการ ตั๊ก บงกช อวดภาพอาณาจักร แปดร้อย ไร่ ร่มรื่น น่าอยู่มาก เป็นนักแสดงสาวสวยที่ชื่นชอบการทำไร่ทำสวนเอามากๆ สำหรับสาวตั๊ก บงกชคงมาลัย ที่ปัจจุบันสาวตั๊กและสามีเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงค์กุล ก็ได้หันมาทำเกษตร ปลูกข้าว และโกโก้ ที่ไร่เบญจรงค์กุล ในอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี บนเนื้อที่กว่า แปดร้อย ไร่ ซึ่งตั๊กและสามีถึงขั้นลงมือลงแรง ปลูกด้วยตัวเอง นอกจากไร่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่สาวตั๊กชื่นชอบแล้ว บรรยากาศโดยรอบของไร่ยังเต็มไปด้วยความร่มรื่น น่าอยู่ มองไปทางไหนก็พบแต่ความเขียวขจีของต้นไม้ใบหญ้า เมื่อไหร่ที่เจ้าตัวมีเวลาว่าง สาวตั๊กและสามีก็มักจะเดินทางไปเที่ยวสวนแห่งนี้อยู่เป็นประจำ ต้องบอกเลยว่าพื้นที่โดยรอบของไร่แห่งนี้ยังกว้างใหญ่อลังการสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว นอกจากบ้านยังมีบ้านตั้งอยู่กลางไร่ด้วย แม้ว่าบ้านจะหลังไม่ใหญ่มาก แต่ก็ดูอบอุ่น กลมกลืนกับธรรมชาติมากๆ โดยบ้านจะตั้งอยู่ท่ามกลางไร่ มีการจัดองค์ประกอบของไร่ไว้อย่างสวยงาม ล่าสุดตั๊กได้ออกมาเผยภาพบรรยากาศในไร่ที่เริ่มลงต้นไม้เพิ่ม มีสีเขียวขจีโดยรอบขึ้นทุกวัน พร้อมลงแคปชั่นว่าปลูกต้นไม้เพิ่ม และรูปถัดไป รูปที่สี่คือจะให้ดูพี่ทุยไปนอนเล่นแช่โคลนได้ พี่ทุยชอบเลย แฮชแท็ก แปลงปลูกป่าเกษตรนิเวศ ไร่เบญจรงค์กุล เรียกได้ว่าไร่แห่งนี้ร่มรื่นน่าอยู่จริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ